สวัสดีค่ะ อาจารย์ orasa sapappong นะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์จะพานักศึกษามาทำความรู้จักกับการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลและการเล่นเกม ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ การสื่อสารของคนนั้นไม่ใช่เป็นเพียงการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกันเท่านั้น แต่ยังสื่อถึงความรู้สึกระหว่างกันอีกด้วย กล่าวคือคนที่สื่อสารกันจะมีความเข้าใจความรู้สึกระหว่างกัน คนได้นำเอาภาวะทางจิตของแต่ละคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับการสื่อสาร กิจกรรมที่คนทำการสื่อสารกันไม่ว่าจะเป็นสองคนก็ดี หรือระหว่างหลายๆคนก็ดี เราจะเรียกว่า transaction เริ่มแรกเราจะมารู้จักกันในเรื่องของทฤษฎีการแลกเปลี่ยนการสื่อสารระหว่างบุคคล ทฤษฎีการแลกเปลี่ยน Exchange Theory จะแสดงให้เห็นถึงขอบเขตของแนวความคิดที่ว่าสิ่งจูงใจระหว่างบุคคลในการแลกเปลี่ยนข่าวสารย่อมขึ้นอยู่กับคุณค่าที่พึงได้รับจากความสัมพันธ์นั้น และบุคคลต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าทั้งสองฝ่ายอยู่ในฐานะที่เท่าเทียมกัน นั่นคือคุณค่าที่เขาได้รับจะต้องเท่ากับคุณค่าที่เขาให้ ตามทฤษฎีนี้ลักษณะของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเป็นเสมือนการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกัน ซึ่งสิ่งแรกที่แลกเปลี่ยนกันในการสื่อสารก็คือข้อมูล ประสบการณ์ สถานะ ความรัก และรวมทั้งเงินตราด้วย ตัวอย่างเช่น ถ้าหากเราเชิญเพื่อนคนหนึ่งมารับประทานอาหารหนึ่งมื้อที่บ้านของเรา เพื่อนคนนั้นก็พยายามจะหาทางตอบแทนเราด้วยสถานภาพที่เท่าเทียมกัน อย่างน้อยก็อาจจะเชิญเราไปรับประทานอาหารที่บ้านเพื่อเป็นการตอบแทนเช่นเดียวกัน ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าการแลกเปลี่ยนนั้นเกิดขึ้นอย่างไม่เท่าเทียมกัน เช่น เราเลี้ยงเขา แต่เขาไม่ได้เลี้ยงเราตอบ ก็จะก่อให้เกิดความตึงเครียดในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ลำดับต่อไปเราจะมารู้จักคำว่าการสื่อสารที่สอดคล้องกัน การสื่อสารที่สอดคล้องกัน complementary transactions คือการส่งข่าวสารของคนที่อยู่ภาวะทางจิตอย่างหนึ่ง ส่งไปยังบุคคลอีกฝ่ายหนึ่งที่สามารถบอกได้ว่าบุคคลนั้นอยู่ในภาวะทางจิตอย่างไร หรือการส่งข่าวที่ผู้ส่งข่าวสารสามารถคาดคะเนพฤติกรรมการตอบสนองจากอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างถูกต้อง เป็นการสื่อสารที่ผู้ส่งข่าวสามารถคาดคะเน สามารถจะรู้คำตอบได้ล่วงหน้าว่าเขาจะตอบว่าอย่างไร ตัวอย่างของการสื่อสารที่สอดคล้องกัน เช่น นายตุลาถามนายธันวาว่าทำงานเกี่ยวกับอะไรหรือ นายธันวาตอบว่าทำงานเกี่ยวกับทางด้านทรัพยากรมนุษย์ครับ ลักษณะของการสื่อสารที่สอดคล้องกันอาจเกิดขึ้นใน 3 ลักษณะคือ 1. การสื่อสารระหว่างบุคคลที่ทั้งสองฝ่ายต่างอยู่ในภาวะจิตอย่างเดียวกัน กล่าวคือจะพูดกันด้วยความรู้สึกอย่างเดียวกัน หรือภาษาเดียวกัน จึงทำให้เข้าใจง่าย แบ่งออกเป็น 3 ประเภท ลำดับต่อไปนะคะ เรามาดูกันนะคะ การสื่อสารระหว่างบุคคลที่อยู่ในภาวะทางจิตของความเป็นพ่อแม่ parent parent transaction ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ จากรูปเราจะเห็นว่ามีตัว P A C P ย่อมาจากคำว่า parent A adult C child นักศึกษาสังเกตดูนะคะ เราจะเห็นว่าลูกศรทางด้านแหลมจิ้มไปทางไหนชี้ไปทางไหน จะเป็นผู้รับ เรามาดูตัวอย่างบทสนทนากัน ในกอเด็กสมัยนี้ไม่มีความเคารพผู้ใหญ่เลย ในขอบอกว่านั่นสิเห็นทีจะต้องมีการอบรมกันใหม่แล้ว ซึ่งจากการสนทนาดังกล่าว เราจะเห็นได้ว่าเป็นการโต้ตอบกันทั้งสองฝ่ายระหว่างนายกกับนายขอ โดยมีการนำเอาการตำหนิติเตียนตักเตือนสั่งสอนเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งภาวะทางจิตแบบนี้เราเรียกว่าภาวะทางจิตของความเป็นพ่อแม่ ต่อไปจะเป็นการสื่อสารระหว่างบุคคลที่อยู่ในภาวะทางจิตของความเป็นผู้ใหญ่ adult adult transaction ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ลูกศรชี้ไปทางไหน ก็จะเป็นฝ่ายผู้รับนะคะ โดยมี PAC เหมือนเดิมค่ะ บทสนทนาจะมีนายสมชายกับนายปีดานะคะ เรามาดูกัน นายสมชายบอกว่าวันจันทร์หน้า 10 โมงว่างไหม เราจะนัดประชุมกันระดับผู้บริหาร นายปีดาบอกว่าจันทร์หน้าเหรอครับ ว่างพอดีเลย นายสมชายบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราเอารายงานการผลิตประจำสัปดาห์เข้าประชุมด้วย นายปีดาบอกว่าครับขอบคุณที่เตือนไม่เช่นนั้นผมอาจลืม จากการสนทนาดังกล่าว เป็นการถามตอบกันโดยที่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้นำเอาอารมณ์ หรือความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้อง การสนทนาเป็นแบบมีเหตุมีผลและตรงไปตรงมา ต่อไปนะคะจะเป็นการสื่อสารระหว่างบุคคลที่อยู่ในภาวะทางจิตของความเป็นเด็ก Child Child Transaction ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ PAC เหมือนเดิมนะคะ ลูกศรชี้ไปทางไหน ตรงนั้นเป็นผู้รับค่ะ บทสนทนาจะมีบุคคล 2 คนก็คือพนิดากับจันทา ตัวอย่างของการสนทนานะคะพนิดาบอกว่าเราไปดูหนังกันไหม จันทาบอกว่าตกลงกำลังคิดอยู่เหมือนกัน Let's go จากการสนทนาดังกล่าว เป็นเรื่องของความสนุกสนาน แสดงให้เห็นถึงอารมณ์ความรู้สึก โดยไม่คำนึงถึงเหตุผลแต่อย่างใด ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้เราเรียกว่าภาวะทางจิตของความเป็นเด็ก ลักษณะของการสื่อสารที่สอดคล้องกัน การสื่อสารระหว่างบุคคลที่มีภาวะทางจิตต่างกัน แต่สามารถคาดคะเนคำตอบกันได้จากอีกฝ่ายหนึ่ง การสื่อสารในลักษณะนี้ผู้ส่งข่าวสาร มีการคาดหมายที่จะได้รับการตอบสนองจากผู้รับตามข่าวตามที่ต้องการ จึงทำให้การสื่อสารราบรื่น และสามารถเข้าใจกันได้ ตัวอย่างนะคะ การสื่อสารของบุคคลที่มีภาวะทางจิตของความเป็นเด็กกับบุคคลที่มีภาวะทางจิตของความเป็นพ่อแม่ เราจะเห็นว่าตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างที่เป็นการสื่อสารที่สอดคล้องกัน แต่มีภาวะทางจิตที่ต่างกัน Child Parent Transaction มาดูตัวอย่างนะคะ นายสรัญยูกับนายยงยุทธ สรัญยูบอกว่าหัวหน้าคิดว่างานที่ผมทำใช้ได้ไหมครับ ยงยุทธไม่ต้องห่วง เธอทำได้ดีมาก การพูดของนายสรัญยูเป็นเหมือนเด็กพูดกับพ่อแม่ เพราะเต็มไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกว่างานที่ทำนั้นใช้ได้หรือไม่ ส่วนนายยงยุทธก็ตอบมาในลักษณะที่ปลอบโยน โดยใช้ตนเองเป็นบรรทัดฐานวัดการทำงานของนายสรัญยูให้กำลังใจนายสรัญยู ในทางตรงกันข้าม การสื่อสารอาจเกิดขึ้นระหว่างบุคคลที่มีภาวะทางจิตของความเป็นพ่อแม่ กับบุคคลที่มีภาวะทางจิตของความเป็นเด็ก Parent Child Transaction ดังตัวอย่างผู้จัดการขายกับพนักงานขายเรามาดูกันบทสนทนานะคะ ผู้จัดการขายบอกว่าทำไมคุณไม่รีบขายสินค้าในเมื่อลูกค้าสั่งซื้อแล้ว เท่ากับคุณทำลายโอกาสและเสียลูกค้าไปเปล่าๆพนักงานขายบอกว่าผมเสียใจครับผู้จัดการเหตุที่ผมยังไม่รับคำขอซื้อจากลูกค้าทันที เพราะทางโรงงานบอกว่าสินค้ายังไม่ได้ผลิต ซึ่งจากบทสนทนาดังกล่าว การพูดของผู้จัดการขายเป็นการสอนพนักงานขายว่าพนักงานขายเนี่ยนะได้ทำลายโอกาสในการขายและเสียโอกาสที่จะได้ลูกค้า โดยคิดเอาว่าถ้าเป็นเช่นนั้น ในแง่ของพนักงานจะยอมรับว่าเป็นการสูญเสียโอกาส โดยอ้างว่าทางโรงงานยังไม่ได้ผลิตสินค้าหรือผลิตยังไม่เสร็จ เสมือนเด็กที่ยอมรับผิดกับพ่อแม่ การสื่อสารที่สอดคล้องกันอีกแบบหนึ่ง คือการสื่อสารระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ Child Adult Transaction ดังตัวอย่างต่อไปนี้ นายขวัญกับนายโขง เรามาดูกัน นายขวัญบอกว่า ผมอยากจะโยนไอ้เครื่องมือบ้าๆอันนี้ออกไปเสียที นายโขงบอกว่า มันอาจมีกลไกข้างในขัดข้องก็ได้ จึงทำให้คุณโกรธ คุณลองค้นหาดูซิ จากการสนทนาดังกล่าวข้างต้น จะเห็นได้ว่านายขวัญใช้ภาวะทางจิตของความเป็นเด็ก ส่วนนายโขงจะใช้ภาวะทางจิตของความเป็นผู้ใหญ่ คือไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ต่อไปนะคะ เรามาดูการสื่อสารแบบขัดแย้งกัน การสื่อสารที่ขัดแย้งกัน cross transaction จะมีลักษณะตรงกันข้ามกับการสื่อสารที่สอดคล้องกัน กล่าวคือผู้ส่งข่าวจะได้รับคำตอบจากอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่ตรงกับที่คาดหวังไว้ ถ้าเราขอร้องให้ใครทำตาม หรือทำอะไรให้เราสักอย่างหนึ่ง แต่กลับได้รับคำตอบว่าให้เราทำเอง อย่างนี้แหละตัวอย่างของการสื่อสารที่ขัดแย้งกัน ตัวอย่างของการสื่อสารที่ขัดแย้งกัน จะเป็นบทสนทนาระหว่างพนักงานกับหัวหน้างาน เรามาดูกันค่ะ พนักงานบอกว่าถ้าผมขออนุญาตหยุดพักกินกาแฟตอน 10 โมง แทนที่จะเป็นเวลา 10 โมงครึ่งจะได้ไหมครับ หัวหน้างานบอกว่าเวลาทำงานคุณดูแต่นาฬิกาอย่างเดียวหรือ ถ้าคุณทำงานให้มันดีที่สุดแล้ว และได้ผลงานที่สูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไม่ต้องมาห่วงเรื่องเวลาหยุดพักกินกาแฟหรอก การสื่อสารแบบซ่อนเร้น การสื่อสารแบบซ่อนเร้น Ulterior or Hidden Transaction มีลักษณะที่ยุ่งยากสลับซับซ้อน เมื่อพิจารณาในแง่ของข่าวสาร จะเป็นการสื่อสารที่ส่งข่าวสารสองข่าวสารพร้อมกัน และเมื่อพิจารณาในแง่ของภาวะทางจิต ก็จะเป็นการสื่อสารที่มีภาวะทางจิตเข้ามาเกี่ยวข้องไม่น้อยกว่า2ภาวะทางจิต การส่งข่าวสารสองข่าวสารนั้นประกอบด้วยการพูดอย่างหนึ่งกับข่าวสารที่ไม่ได้พูด ทั้งผู้รับข่าวและผู้ส่งข่าวจะตอบรับและส่งข่าวด้วยการสื่อสารที่เป็นคำพูดและการสื่อสารที่ไม่เป็นคำพูด กล่าวอย่างง่ายๆว่าเป็นการสื่อสารที่มีความหมายของข่าวสารไม่ตรงกับที่พูด ในขณะที่การส่งข่าวและรับข่าวจะมีความหมายของข่าวสารแบบซ่อนเร้นอยู่ในตัว ตัวอย่างเช่น ผมไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้ เนื่องจากเป็นโรคไวรัสลงหู ตามคำพูดเหมือนกับว่าเป็นโรคนี้จริงๆ แต่ในความหมายที่เป็นนัยยะคือที่แท้จริงแล้วไม่อยากเข้าประชุม เนื่องจากกลัวว่าจะต้องกลัวการประชุมที่ไร้สาระทำให้เสียเวลาเปล่าๆ การเล่นเกม เกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมฟุตบอล แบดมินตัน เทนนิส หมากรุก กอล์ฟ ไพ่ หรือการพนันต่างๆ จะทำให้ผู้ชนะมีความสุข ผู้แพ้ก็ทุกข์ใจ ในแง่ของชีวิตมีการเล่นเกมเช่นเดียวกัน คนทุกคนเต็มไปด้วยการเล่นเกมซึ่งกันและกัน คนที่ชนะก็ดีใจ ส่วนคนที่แพ้ก็เสียใจ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมประเภทใดก็ตาม จะต้องมีเงื่อนงำซ่อนอยู่ ซึ่งไม่อาจค้นหาได้ง่ายๆ เกมทุกเกมมีการเริ่มต้น มีการสิ้นสุด ซึ่งไม่อาจจะระบุได้ว่าเกิดขึ้นอย่างไร ส่วนการเล่นเกมระหว่างบุคคลเป็นการแข่งขันในแง่ของจิตวิทยา ซึ่งมีการซ่อนเงื่อนงำไว้ คือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของผู้เล่นเป็นอย่างไรไม่อาจรู้ได้ และไม่ใช่การเล่นเกมเพื่อสนุกเหมือนการเล่นเกมไพ่เกมหมากรุก เกมในแง่ของจิตวิทยาหมายถึงกิจกรรมการสื่อสารระหว่างบุคคลที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา มีการแข่งขันกัน มีเหตุมีผล แต่เพียงผิวเผิน ซ่อนงำ โดยแสดงออกด้วยการพูดคุยเหมือนสนิทสนมกัน แต่แฝงไว้ด้วยกลอุบายที่ซ่อนอยู่ ลักษณะของเกมทางจิตวิทยาประกอบด้วยการสื่อสารที่ดูเผินๆแล้ว มีความสอดคล้องกันในลักษณะของการคบหาสมาคมกันตามปกติของกิจกรรมทางสังคม แต่มีการซ่อนเงื่อนงำอยู่ในคำพูดที่สนทนากัน และผลที่เกิดขึ้นจะบอกได้ว่าผู้เล่นเกมนั้นมีวัตถุประสงค์อะไร การเล่นเกมทำให้เกิดการคุ้นเคยกัน สร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นด้วยกัน แต่ขาดความซื่อสัตย์ระหว่างกัน การที่คนเล่นเกมเพราะต้องการความเสี่ยง ความท้าทาย การตื่นตัว ต้องการรู้จักตนเองและคนอื่น ต้องการที่จะบรรลุเป้าหมายที่ต้องการ และใช้เวลาที่ว่างอยู่ให้หมดไป แม้คนจะต้องเอาชนะในการเล่นเกม แต่การเล่นเกมชีวิตไม่มีใครชนะที่แท้จริง เพราะผลของเกมนั้นเป็นผลในทางร้าย ทำให้คนเกิดความรู้สึกเสียใจ ผิดหวัง เจ็บปวด แม้กระทั่งถึงความตาย และการเล่นเกมทางจิตวิทยามักจะพบอยู่บ่อยๆ ระดับของการเล่นเกมจะเกิดขึ้นใน 3 ระดับด้วยกัน ระดับแรก เกมเป็นกิจกรรมทางสังคมอย่างหนึ่งของคน ซึ่งไม่ใช่เรื่องร้ายแรง และเป็นพฤติกรรมตามปกติของคนที่ไม่ว่าจะมีการชิงไหวชิงพริบกันตลอดเวลา ในแง่ของการคบหาสมาคมกันเท่านั้น ในระดับที่ 2 เป็นกิจกรรมที่มีความเสี่ยงอันตรายระดับปานกลาง เกิดขึ้นไม่นานก็จะจบลง บางครั้งการเสียหายนั้นไม่อาจเยียวยารักษาให้หายได้ แต่เป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นปกปิดหรือไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ ระดับที่ 3 เป็นระดับที่ร้ายแรงที่สุด เป็นการเล่นเกมเพื่อการอยู่รอด และผลที่เกิดขึ้นสุดท้ายของการเล่นเกมจะตัดสินด้วยชีวิตเป็นเดิมพัน ดังนั้นผลของเกมมักจะลงท้ายก็คือห้องผ่าตัด ห้องพิจารณาคดีในศาล และโรงเก็บศพ หรือสุสาน เกมชีวิตเป็นเกมทางจิตวิทยา มีอยู่ 2 ประการคือ 1. มีกติกาที่แน่นอนว่าจะเล่นเกมนั้นอย่างไร 2. ผลของเกมที่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นอย่างไร บทบาทของการเล่นเกม การเล่นเกมนั้นมีอยู่ด้วยกัน 3 บทบาทคือ บทบาทของผู้ประหัตประหาร ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้บริหารที่จะใช้บทบาทนี้ 2. บทบาทของผู้ช่วยเหลือ 3. บทบาทของการเป็นเหยื่อ เรามาดูเกมชีวิตกัน อย่างแรกจะเป็นเกมใช่แต่ว่า The Yes But Game เป็นเกมหนึ่งที่ใช้กันมากระหว่างบุคคล โดยเฉพาะบุคคลที่มีหน้าที่ในการสั่งการ Line มีหน้าที่ให้คำแนะนำ Staff เป็นเกมที่ทำลายคนโดยไม่รู้ตัว เพราะผลที่เกิดขึ้นจากการเล่นเกมนั้นทำให้คนเก่งๆ หรือผู้ชำนาญการต่างๆ ล้มเหลว เสียหายอยู่เสมอๆ การเล่นเกมนี้เป็นเสมือนหนึ่งผู้เล่นต้องการความช่วยเหลือจากผู้อื่นให้มาช่วยแก้ไขปัญหา แต่ผลสุดท้ายคำแนะนำหรือข้อเสนอแนะนั้นก็จะถูกคัดค้านหรือไม่ยอมรับ เกมที่ 2 นะคะ จะเป็นชื่อว่าเกมตำหนิคนอื่น ซึ่งเกมตำหนิคนอื่นจะมีอยู่ด้วยกัน 2 เกม 1. เห็นไหมว่าคุณทำอะไรผม 2. ถ้าไม่ใช่คุณแล้วก็เรามาดูกันในแต่ละรายละเอียดปลีกย่อยนะคะ 1. เห็นไหมว่าคุณทำอะไรผม See what you me do เป็นเกมที่ใช้กันทั่วไปและเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ เมื่อคนทำอะไรผิดพลาดขึ้น บุคคลนั้นจะอ้างว่าเป็นความผิดของคนอื่น เช่น ขณะที่พนักงานคนหนึ่งกำลังพิมพ์งานอยู่ มีพนักงานอีกคนหนึ่งเอางานมาให้พนักงานคนนั้นพิมพ์ พนักงานคนนั้นก็จะพิมพ์งานผิดๆ ทั้งที่เป็นความผิดของตัวเอง แต่ไปโทษว่าเพราะเป็นเพราะเธอคนเดียวที่เข้ามา ถ้าไม่ใช่เพราะเธอแล้วฉันก็คงพิมพ์งานไม่ผิดหรอก เกมตำหนิคนอื่นนะคะ ชนิดที่ 2 ถ้าไม่ใช่คุณแล้วก็ if it weren't for you บุคคลผู้เล่นเกมนี้ไม่ยอมรับขีดความรู้ความสามารถของตนเอง แต่กลับโยนความผิดไปให้คนอื่น และโทษว่าเป็นเพราะคนอื่นหรือปัจจัยอื่นที่ทำให้ไม่เป็นไปตามที่ต้องการได้ ต่อไปนะคะ เป็นเกมประเภทที่ 3 เกมนี้ชื่อว่าเกมประหัตประหารและโจมตีคนอื่น เกมประหัตประหารและโจมตีคนอื่น มีอยู่ด้วยกัน 5 เกม 1. ให้เขาต่อสู้กัน 2. การจับผิด 3. การทำให้จนมุม 4. กับดัก 5. เอะอะโวยวาย เรามาดูกันในแต่ละเกมนะคะ ลักษณะของเกมนี้จะมีสาระสำคัญหลายประเภทด้วยกัน ดังต่อไปนี้มาดูกันค่ะ 1. ให้เขาต่อสู้กัน Let you and him fight การเล่นเกมประเภทนี้ผู้เกี่ยวข้องด้วยกันมีอยู่ด้วยกัน 3 ฝ่าย ฝ่ายแรกพยายามจะยุยงให้ฝ่ายที่ 2 มีปัญหากับฝ่ายที่ 3 โดยการยุยงหรือเล่าเรื่องให้ฝ่ายที่ 3 ได้พูดถึงฝ่ายที่ 2 อย่างไร แล้วก็ลงท้ายก็เกิดปัญหาระหว่างกันระหว่างฝ่ายที่ 2 กับฝ่ายที่ 3 ค่ะ เกมประหัตประหารและโจมตีคนอื่นประเภทที่ 2 การจับผิดเบลมิช เกมประเภทนี้คนที่เล่นเกมจับผิดนี้จะพยายามหาข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆของคนอื่น การจับผิดนั้นเป็นความผิดที่ไม่สำคัญ และเป็นการจับผิดในรายละเอียดมากกว่าในสาระสำคัญ เช่น หัวหน้างานอ่านรายงานของผู้ใต้บังคับบัญชา และพยายามจับผิดการสะกดการันหรือเครื่องหมายวรรคตอนที่ใช้ในรายงาน ซึ่งไม่เป็นผลทำให้สาระสำคัญของรายงานเปลี่ยนไป หรืออาจารย์จับผิดรายงานนักศึกษา ให้นักศึกษาไปแก้ใหม่ โดยที่ไม่ได้ผิดในสาระสำคัญมากมายนัก เกมประหัตประหารและโจมตีคนอื่นประเภทที่ 3 การทำให้จนมุม Corner Corner เป็นการเล่นเกมทำให้จนมุม คือการหลอกลวงให้คนอื่นตกอยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถจะทำอะไรได้ หรือทำความผิดทั้งหมด โดยไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิดไปหมด ความรู้สึกของผู้เล่นเกมไม่ว่าจะทำอะไร ทุกอย่างก็คือผิดไปหมด หากทำงานด้วยความขยันขันแข็งเอาใจใส่ ก็ว่าสิ่งนั้นทำไม่ถูกต้องผิดเป้าหมายหรือไม่ได้ผล หรือทำไม่ถูกหรือทำไม่ดี หรือเขาพยายามทำงานอย่างระมัดระวังแล้ว ซึ่งการทำงานอย่างระมัดระวังทำให้งานล่าช้า ซึ่งก็บอกเขาว่าคุณทำงานล่าช้านะ คุณทำงานช้าไปมากไปใช้เวลานานเกินไปเป็นต้น เกมประหัตประหารและโจมตีคนอื่นประเภทที่ 4 ได้แก่กับดัก Trapper หรือที่เรียกว่ากับดักหมี Bear Trapper เกมประหัตประหารประเภทนี้กับดักนี้ได้แก่การล่อเหยื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งติดกับที่วางไว้ องค์การหลายแห่งใช้วิธีล่อผู้เรียนจบปริญญาใหม่ๆเข้ามาทำงาน ในการเข้ามาทำงานเขาก็จะระบายสีตำแหน่งงานให้น่าสนใจ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วงานนั้นไม่น่าสนใจเลย แต่เมื่อเข้ามาทำงานจริงๆแล้วจึงรู้ว่าตัวเองถูกหลอกให้ติดกับดัก ผลที่เกิดขึ้นคือคนจะลาออกจากงานมากและบ่อยครั้ง จนทำให้อัตราการเข้าออกจากงาน หรือภาษาอังกฤษที่ใช้คำว่า labor turnover สูงกว่าปกติ กรณีนี้ตัวอย่างจะเป็นอย่างเช่นนักศึกษาเคยเดินตามสะพานลอยไหม แล้วมีใบปลิวที่สมัครงานมาแจกให้นักศึกษาไปสมัครงานตามนั้น พอเมื่อนักศึกษาไปเสร็จปุ๊บ สิ่งที่นักศึกษาวาดฝันไว้มันไม่ใช่เลย นักศึกษาจะต้องทำทุกอย่างและได้เงินเดือนน้อย หรืออาจจะไม่ได้รับเงินเดือนเลย ซึ่งตรงนี้สำนักงานจัดหางานของภาครัฐ ได้บอกไว้ว่าไม่ควรไปสมัครงานประเภทนี้อย่างยิ่ง เกมประหัตประหารและโจมตีคนอื่นประเภทที่ 5 ประเภทนี้เป็นประเภทสุดท้ายเรียกว่าเอะอะโวยวายอัพรอ เอะอะโวยวายคนที่เล่นเกมเอะอะโวยวายมีอยู่ด้วยกัน2ฝ่าย ที่ต่อสู้กันฝ่ายแรกจะเป็นผู้กล่าวหาฝ่ายที่2จะเป็นผู้ปกป้อง โดยฝ่ายแรกจะเริ่มต้นด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ที่มีความหมายว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ดี ซึ่งจะทำให้ฝ่ายที่ต่อสู้ป้องกันตัว โดยแย้งเรื่องที่กล่าวหาหรือ ผู้ที่ถูกกล่าวหาจะพยายามหาข้อแก้ต่างให้กับตัวเองว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดกัน สุดท้ายนะคะ เราพูดเรื่องเกมกันมาแล้ว ตอนนี้เรามาดูกันว่าการทำให้เกมสิ้นสุดเนี่ยเราจะมีวิธีการอย่างไรนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเล่นเกมอาจไม่รู้ตัวว่าตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเกม บางคนอาจรู้ตัวแต่บางคนจะมารู้ตัวอีกทีนึงก็สายเกินไปถอนตัวไม่ขึ้น การที่เราศึกษาลักษณะต่างๆของเกม จะทำให้สามารถควบคุมตัวเองได้ เมื่อเราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเกม นอกจากนี้การเรียนรู้เรื่อง TA หรือ Transactional Analysis นะคะ ก็จะทำให้เรารู้ว่าคนอื่นกำลังทำอะไรกับเรา และเราสามารถนำเอาหลักการของ TA มาใช้ช่วยตัวเองได้ เกมบางเกมอาจจบลงโดยง่าย โดยใช้เวลาไม่นาน แต่บางอย่างแต่บางเกมอาจใช้เวลามาก หรืออาจจะต้องใช้เวลาตลอดชีวิตเลยก็ได้ การที่เราพยายามมองการไกลและมองอย่างรอบคอบอาจช่วยให้เกมต่างๆจบลงก่อนที่เกมจะเริ่มต้นก็ได้ ซึ่งเป็นการป้องกันมิให้เกมเกิดขึ้นก่อน อย่างไรก็ตาม การทำให้เกมสิ้นสุดมีวิธีการต่างๆดังนี้ วิธีการที่ทำให้เกมสิ้นสุดมีอยู่ด้วยกัน 8 ประการ 1. หลีกเลี่ยงการเข้าไปเกี่ยวข้องกับเกม วิธีนี้เป็นวิธีเก่าแก่และนิยมใช้กันมาก คือการไม่ตกไปเป็นเครื่องมือของผู้ที่ต้องการเล่นเกมกับเรา การหลีกเลี่ยงทั้งเป็นผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ 2. หยุดการแสดงบทบาทจอมปลอม ในกรณีนี้หยุดการเสแสร้งแกล้งทำ แก้ต่างให้กับตัวเอง แก้ตัวให้กับตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ถูกต้องอยู่ตลอดเวลา 3. หยุดการตำหนิคนอื่น เกมบางอย่างเป็นเกมดูถูกคนอื่น หรือไม่ให้ความสำคัญคนอื่น ดังนั้นการที่จะทำให้เกมยุติจะต้องหยุดความรู้สึกดูถูกคนอื่น หรือเห็นว่าคนอื่นไม่มีความสำคัญ หัดมองคนอื่นในแง่ดี สิ่งใดที่เป็นข้อบกพร่อง ก็อย่าได้ให้ความสนใจละเลยเขาไปซะ ประการที่ 4 หยุดการตำหนิตัวเอง เกมส่วนใหญ่เป็นการสร้างความรู้สึกในทางลบ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกต่อตัวเอง หรือต่อบุคคลอื่นก็ตาม การหยุดความรู้สึกในทางลบ จึงทำให้เกมยุติลงได้ โดยเฉพาะเกมตำหนิตัวเองนั้น จะต้องระงับความรู้สึกในทางลบต่อตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความกลัวก็ดี ความมีปมด้อย ความโกรธ ความกดดัน ความไม่เชื่อมั่นในตัวเอง หรือความรู้สึกว่าตัวเองโง่ หรือตัวเองเป็นฝ่ายผิด เพราะฉะนั้นความรู้สึกในทางลบเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้นแล้ว จะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับการเก็บสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ในตัวเมื่อถึงเวลาความรู้สึกเหล่านี้จะแสดงออกมา ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้มันจะทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ความ ไม่ไว้วางใจในตัวเองอีกต่อไป ข้อที่ 5 เรียนรู้วิธีการให้ความสำคัญคนอื่นบ้าง และยอมรับว่าตัวเองมีความสำคัญบ้าง คนทุกคนต้องการที่จะให้คนอื่นเห็นว่าตนเองมีความสำคัญ การยอมรับความสำคัญของคนจะช่วยลดความขัดแย้งลง และเสริมสร้างประสิทธิภาพในการทำงานของคน การชมคนด้วยความจริงใจ จริงจัง การให้เกียรติซึ่งกันและกัน การยอมรับความสำคัญซึ่งกันและกัน จะทำให้การเล่นเกมลดลง การรู้จักการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ก็คือการพูดถึงความดีและความสำคัญของคน ข้อที่ 6 การแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา การแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาระหว่างกัน จะช่วยแก้ปัญหาความไม่เข้าใจระหว่างกันได้ เพราะการแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาเช่นนั้น หมายความว่าทั้งสองคนมีความสนิทสนมกัน การบอกให้รู้ว่าต่างฝ่ายต่างคิดอย่างไร จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจกันดีขึ้น คนที่ทำงานด้วยกันจะต้องสนับสนุนการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และระมัดระวังในเรื่องของความรู้สึกซึ่งกันและกัน ด้วยแม้ว่างานนั้นจะสำเร็จหรือล้มเหลวก็ตาม แต่ก็ยังคงมีความเข้าใจอันดีซึ่งกันและกัน ข้อ 7 ฝ่ายบริหาร ฝ่ายบริหารสามารถช่วยให้เกมต่างๆ ยุติลงได้ด้วยหลายวิธีด้วยกัน เพราะฝ่ายบริหารเป็นผู้สร้างบรรยากาศในการทำงาน ส่งเสริมให้เกิดกำลังใจ เกิดขวัญและกำลังใจในการทำงาน ลดความเบื่อหน่ายในการทำงานได้ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 8 สร้างความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นผู้ชนะซะทุกเรื่อง วิธีที่ใช้ให้ได้ผลในการหยุดการเล่นเกมก็คือการควบคุมตัวเองไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นมีช่องทางที่จะสร้างเกมกับเราได้ เมื่อต้องเล่นเกมก็จะต้องสามารถควบคุมเกมให้ดีที่สุด และพยายามหลีกเลี่ยงการเสียเปรียบจากฝ่ายตรงข้ามให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป็นไงบ้างคะนักศึกษา หลังจากที่ได้ชมคลิปไปแล้ว นักศึกษามีความรู้สึกว่าสงสัยอย่างไรบ้าง ถ้าเผื่อนักศึกษาสงสัยนะคะ ขอให้เข้าไปติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้ามีปัญหานักศึกษาสามารถเข้ามาสอบถามในชั้นเรียนได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้นักศึกษาโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ